สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจัดทำโครงการพัฒนาสมรรถนะพยาบาลเฉพาะด้าน สู่ความเชี่ยวชาญด้านการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ของกลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยหนัก หนึ่งสอง กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาลโรงพยาบาลขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมจำลองมุ่งการดีอาคารพระเทพชั้น สี่ โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ
ผู้ป่วยวิกฤตหรือผู้ป่วยหนักเป็นกลุ่มผู้ป่วยเสี่ยงสูงที่สำคัญของโรงพยาบาลขอนแก่น ซึ่งโรงพยาบาลให้การดูแลผู้ป่วยหนักในขอบเขตบริการทั้งภายในจังหวัดขอนแก่นจากโรงพยาบาลชุมชน และรับส่งต่อผู้ป่วยหนักจากโรงพยาบาลต่างๆในเขตบริการสุขภาพที่เจ็ด หากผู้ป่วยเหล่านี้ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างรวดเร็วและถูกต้อง ร่วมกับได้รับการใช้เครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยอย่างเหมาะสม จะส่งผลดีต่อผู้ป่วย มีโอกาสเพิ่มอัตราการรอดชีวิต ลดอัตราความพิการ และลดภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญได้เป็นอย่างดี
ผู้ป่วยวิกฤตหรือผู้ป่วยหนักมีภาวะคุกคามต่อชีวิต ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด ตัดสินใจช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว พยาบาลผู้ให้การดูแลต้องมีความสามารถในการประเมิน และให้การพยาบาลในระยะวิกฤตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และความก้าวหน้าทางการแพทย์และเครื่องมือต่างๆ จึงจำเป็นต้องพัฒนาความรู้ความชำนาญเฉพาะด้าน ตลอดจนเพิ่มพูนทักษะความชำนาญในการใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อให้สามารถดูแลผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการพัฒนาบุคลากรตามมาตรฐานวิชาชีพ สู่ความเชี่ยวชาญด้านการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตค่ะ
ในโครงการนี้นะคะมีการประเมินความรู้และทักษะในการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตประกอบด้วย การพยาบาลผู้ป่วยที่มีภาวะหายใจวาย การพยาบาลผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดระยะวิกฤต การพยาบาลผู้ป่วยที่ใช้ยาที่มีความเสี่ยงสูง การพยาบาลผู้ป่วยภาวะขาดสมดุลกรดด่างและก๊าซ และการพยาบาลผู้ป่วยที่มีภาวะช็อก กลุ่มเป้าหมายคือ พยาบาลวิชาชีพที่ปฏิบัติงานในหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู โรงพยาบาลขอนแก่นจำนวน สามร้อยเจ็ด คน จากหอผู้ป่วยหนักจำนวน ยี่สิบเอ็ด หอผู้ป่วยค่ะ
สำหรับรูปแบบการจัด ไอ ซี ยู Rally รูปแบบการจัดกิจกรรม มีการแบ่งการประเมินประสบการณ์และทักษะในการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ที่ครอบคลุมมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยหนัก โดยวิทยากรประจำฐาน คือหัวหน้าหอผู้ป่วย พยาบาลอาวุโสที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ โดยดำเนินการสอบความรู้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของการประเมินทักษะการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตกำหนดไว้ สาม วัน คือวันที่ สี่ ถึง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกณฑ์การประเมินสมรรถนะในกลุ่มพยาบาลวิชาชีพ โดยแบ่งการประเมินทั้งหมด ห้า กลุ่ม มีคะแนนการประเมินวัดความรู้และทักษะได้แก่ กลุ่มนอวิสผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป กลุ่ม Advanced Beginner ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป กลุ่ม Competent ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป กลุ่ม Proficient ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และกลุ่ม Expert ผ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ทั้งทีมพัฒนาทรัพยากรบุคคลของกลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยหนัก หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาบุคลากรในการพยาบาลผู้ป่วยหนัก เป็นการพัฒนาตนเอง เพิ่มพูนความรู้และทักษะ ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับบริการพยาบาลที่มีคุณภาพ มาตรฐาน และมุ่งสู่ความเชี่ยวชาญด้านการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตของโรงพยาบาลต่อไปค่ะ
สำหรับฐานนี้นะคะเป็นฐานในเรื่องของ Line Care เดี๋ยวพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับฐาน Line Care นะคะ เป็นความจำเป็นของพยาบาลวิชาชีพที่อยู่ ไอ ซี ยู นะคะ จะต้องมีสมรรถนะในการดูแลคนไข้ เพราะว่าคนไข้ที่มานี่จะมีปัญหาเรื่อง hemodynamic ไม่ stable บางทีเราก็ต้องแบบว่า อยากรู้ว่าความดันที่แท้จริงคนไข้เป็นอย่างไร แล้วก็เจาะส่งแลบ บ่อยครั้ง การมี A-line ก็จะทำให้เราดูแลคนไข้ได้สะดวกขึ้นนะคะ ในการเจาะส่งแลบหรือว่า
บี พี real time
ใน ใช่ บี พี Real Time นะคะ ทีนี้สมรรถนะที่สำคัญที่จะต้องรู้ก็คือ น้องต้องรู้ข้อบ่งชี้ในการ monitor A-line นะคะ แล้วขณะที่คนไข้ on A-line ก็ต้องรู้ว่าที่สำคัญจะดูแลอะไรบ้าง ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง อย่างเช่น bleeding thrombosis embolism เป็นอย่างไร infection เป็นอย่างไร แล้วก็ limb ischemia เป็นอย่างไร อันนี้น้องจะต้องรู้ หลังจากหมด condition แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะ off A-line อันนี้น้องก็สามารถที่จะ off A-line ได้ สามารถที่จะ care คนไข้หลังที่ off A-line ได้ค่ะ
และสำหรับฐานนี้นะคะจะเป็นฐานในเรื่องของการพยาบาลผู้ป่วยที่มีภาวะขาดสมดุลกรดด่างและก๊าซหรือว่าฐาน Arterial Blood Gas ค่ะ
ค่ะสำหรับฐานนี้นะคะเราจะเป็นฐานการแปลผลนะคะของแก๊สในเลือดนะคะซึ่งผลแลบ เป็นผลแลบที่สำคัญสำหรับคนไข้ ไอ ซี ยู นะคะพยาบาล ไอ ซี ยู เนี่ยจะต้องมีทักษะที่สำคัญในการแปลผล arterial blood gas ได้นะคะในการเจาะเลือดเนี่ยจะต้องมีทักษะนะคะในการเตรียมอุปกรณ์นะคะเตรียมอุปกรณ์จะต้องพร้อมนะคะเพราะว่ามีมีความเร่งด่วนนะคะในการดูแลคนไข้นะคะผลแลบตัวนี้เนี่ย คือเป็นตัวที่ช่วยวินิจฉัยช่วยแพทย์วินิจฉัยนะคะว่าจะมีการปรับ ventilator อย่างไรนะคะแล้วก็มีการรักษาได้ทันท่วงทีสำหรับคนไข้ใน ไอ ซี ยู นะคะ
และสำหรับฐานนี้นะคะจะเป็นฐานในเรื่องของการพยาบาลผู้ป่วยที่ใช้ยาที่มีความเสี่ยงสูงหรือว่าฐาน High Alert Drug เดี๋ยวพวกเราไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฐานนี้เป็นฐาน High Alert Drug นะคะ หรือว่าฐานยาความเสี่ยงสูงนะคะ ซึ่งฐานนี้เราจะเป็นการสอบสมรรถนะความรู้ของพยาบาลนะคะ เพราะว่ายาความเสี่ยงสูงต้องอาศัยความรู้ทั้งต้องรู้ในเรื่องของอาการข้างเคียง side effect ของยา แล้วก็การพยาบาลเฉพาะนะคะ ที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถถึงจะให้การดูแลเพื่อให้คนไข้นี่ปลอดภัยได้นะคะ
ค่ะสำหรับยา High Alert Drug ในทารกนะคะ เนื่องจากว่าปริมาณยาจะมีขนาดน้อยมากนะคะ เรียกว่า small dose นะคะ จึงต้องมีความรู้ความสามารถในด้านเรื่องการคำนวณยานะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยทารกได้รับยาอย่างปลอดภัยค่ะ
ฐานนี้นะคะจะเป็นฐานในเรื่องของการพยาบาลผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดระยะวิกฤตเดี๋ยวพวกเราไปชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ อี เค จี ในเด็กนะคะถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ ถ้าเกิดว่าพยาบาลที่ดูแลใน ไอ ซี ยู ไม่สามารถที่จะประเมินความผิดปกติของคนไข้ได้ จะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคนไข้ได้ทันท่วงทีนะคะ แต่ถ้าประเมินได้เร็วการช่วยเหลือก็จะรวดเร็วทำให้คนไข้กลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้นค่ะ
จะเป็นฐานการพยาบาลเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสมรรถนะของพยาบาล ไอ ซี ยู ค่ะ ถ้าเราสามารถอ่านได้แปลได้เร็ว เราก็จะแก้ไขได้ทันท่วงที คนไข้ก็มีโอกาสรอดสูงค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือฐานเครื่องช่วยหายใจในทารกแรกเกิดนะคะ หลักการพยาบาลของการดูแลทารกที่ได้รับเครื่องช่วยหายใจนะคะ ก็คือมีทั้งแบบ invasive และก็ non invasive นะคะ สมรรถนะของพยาบาลจะต้องมีความรู้หลักการพยาบาลในการดูแลทารกที่ได้รับเครื่องช่วยหายใจ ทั้งแบบ non invasive และก็ invasive ค่ะ
ค่ะสำหรับสถานการณ์เรื่องการพยาบาลผู้ป่วยที่ใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ ก็จะสมมุติสถานการณ์ให้น้องพยาบาลเนี่ยสามารถตั้งเครื่องช่วยหายใจที่เป็นพารามิเตอร์พื้นฐานว่าจะต้องตั้งอะไรบ้าง เพื่อรอรับคนไข้ที่จะมาใหม่ค่ะ แล้วก็เพิ่มสถานการณ์ให้ว่าถ้าผลเจาะ arterial blood gas หลังจากที่ตั้งสถานการณ์ตั้งเครื่องช่วยหายใจแบบนี้แล้วเนี่ยผล arterial blood gas ออกมาแบบนี้น้องจะปรับตั้งเครื่องยังไง แล้วก็ให้น้องลง ventilator setting ในค่าที่น้องปรับตั้งไปด้วยค่ะ
สำหรับฐานนี้ก็จะเป็น incubator นะคะ จะสอบวัดความรู้ในเรื่องทักษะการใช้งานของตู้อบ เพื่อป้องกันภาวะ hypothermia ในทารกแรกเกิดค่ะ จะสอบตั้งแต่การวัดทักษะในการวัดอุณหภูมิ เพราะว่า preterm กับเทอมก็วัดต่างกันนะคะ แล้วก็การดูแลระหว่างที่ลูก on incubator อยู่ ในเรื่องของในช่วงแต่ละช่วงน้ำหนักก็มีความต่างกันค่ะ น้องๆทุกคนก็ต้องมีทักษะในเรื่องนี้ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมของการพัฒนาโครงการพัฒนาสมรรถนะพยาบาลสู่ความเชี่ยวชาญด้านการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยหนัก หนึ่งสอง เพื่อพัฒนาคุณภาพบริการพยาบาลสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กรพยาบาลโรงพยาบาลขอนแก่น พวกเราจะเป็นศูนย์กลางการพยาบาลที่เป็นเลิศระดับนานาชาติ และร่วมขับเคลื่อนค่านิยมองค์กรใฝ่เรียนรู้ สู่บริการเลิศเชิดชูคุณธรรม เพราะพวกเราคือ เอ็น เอส โอ เค เค เอช ขอบคุณและสวัสดีค่ะ